อ่ะนายทำ ครับหัวหน้า ในนี้เป็นรายชื่อลูกค้ารายใหญ่ทั้งนั้นเลยนะอย่าให้เสียชื่อเสียงบริษัทเรานะ รับไป ใครโทรมาอีกวะเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหลครับ คุณกีหอมใช่ไหมครับ ฮะ อะไรนะ ฮัลโหล คุณกีหอมใช่ไหมครับ คนบ้าเหรอวะชื่อกีหอม คุณมีพัสดุตกค้างที่ไปรษณีย์ครับ ข้างในเป็นแมลงสาบ โทรผิดเบอร์แล้วครับ เฮ้ย รีบวางจังวะ จ้าจ้า ใครโทรมา ฮัลโหล คุณแนทฮีใช่ไหมครับ นาทีพ่อมึง มีอะไรครับ อ่าขอโทษทีครับ คุณมีพัสดุตกค้างนะครับอ่าข้างในมีตุ๊กแกอยู่นะครับ เฮ้ย ฮัลโหล สวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ คุณมอยฮารอมฮาแรมอยู่ไหมครับ อ่าผมชื่อมอยดวงดำครับ อุ้ย ขอโทษทีครับโทร